ชนะได้เฉยว่ะ ชินละคอร์ปอเรชั่น พวกคลาวไปไหนวะเนี่ย ผมชอบไอ้เลดสิบสามเนี่ยนะ มันเท่ดีว่ะ มันเป็นหมาที่แบบเท่ดี ตั้งแต่ original ละ original ก็เท่
All we gotta do now is find the others.
หมาหางไฟ ยังมาอีกเหรอ
We have them surrounded, sir.
Yes, I can see that.
เฮ้ย ไปย้อมทรง
It was only a matter of time, and here we are.
ผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นเสือหรือเปล่า น่าจะเป็นประมาณว่าเสือ
So then, what is this ragtag group of misfits I see before me?
แต่ผมเรียกมันว่า หมา <laughs> ไม่ให้เกียรติเลย
Avalanche!
Local florist.
มันเป็นหมา
Lab rat dog.
Heh.
เลสิบสาม หน้าตามันเหมือนหมามาก
And where are the rest? Up your ass.
มันหมาสักไปดูไปดู
Charming, though not what I would have chosen as my last words. Secure the ancient, but feel free to kill both the idiot and the dog.
ระดับนายพล หนวดขาวปะเนี่ย
Aerith, you saved my Marlene. Now, it's time I return the favor.
Wait!
เฮ้ย เดี๋ยว ต้องมีทางเลือกอื่นไม่ใช่หรอ มาว่ะ พระเอกมาว่ะ มันต้องเปิดตัวเท่ขนาดนี้ บองเกงกิ เชียที่
Cloud!
คลาว เท่จังเลยอ่ะ ไปแล้วจ้า
God damn it!
เวนละ มาแล้วจ้าอุ้ยที ฟ้า
Everyone, get in!
จะมาทุกคนแล้วเร็วออกมา ทีฟ้าใหญ่ มาก
Stop them, you fools! Don't let them escape!
เบิ่มเบิ่มคือลืออ่ะ นี่ไง เพื่อนข้าใครจะแตะ เฮียอย่างเท่เลย
Let's roll.
ไป โอ้ยทีฟ้ายิ้ม
Why's he always gotta...
ให้แบบ
Whoa!
นี่แหละแฟนฉัน เท่จัดจัด <laughs> ไม่ต้องบอกเลย ซีรีส์ Final Fantasy นี่คือ ขอให้ทุกคนจดจำไว้ว่าความเท่ระดับตำนาน ไม่ใช่ทรงผมเท่านั้นที่เท่ นี่ไง เท่ทุกช็อตในเวนไปละ ออกจากชินละคอร์ปอเรชั่น Flying Turn the Night
Home free, Red.
I wouldn't celebrate just yet.
จะเป็นอิสระแล้ว
Man, you need to lighten up. Hell, you might even try smiling. Mm,
<laughs> นี่ยิ้มแล้วเห
on second thought, maybe frowning suits you better.
รอ
Hey, don't pout.
เฮ้ยล้อเล่นนะ
Look.
Hmm?
ตอนแรกนึกว่าตกตึก มีคนไป ช่วย
Oh, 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 oh! Are you guys seeing this?
เนี่ยทีฟาไปช่วย แล้วก็เอามอไซค์ออกมา หมายถึงโดดลงเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> นึกว่ามันสูงใช่ไหมล่ะ ไม่เลย แค่ชั้นเดียวเอง
Whispers.
เอลิสก็สวยอ่ะ ทีฟาก็เบิ้ม เรียกได้ว่านางเอกทั้งสองนี่ เลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะ ถ้าอยากดูเต็มๆตั้งแต่เริ่มแรก
What is all this?
ฝากกด ติดตามใน YouTube ด้วยนะครับผมที่ลิงก์ด้าน ด้านล่างนะครับอุ๊ยลิงก์ด้านล่างนี่หายไปแล้ว มีแต่ดาวละ ใช่เลยโดนใจพระเอกเลย แต่ถ้าให้ผมเลือกนี่ผมเลือกอาหมวยมากกว่าอาหมวยทีฟาน่ารัก ใหญ่ด้วยเบิ่มเบิ่มคือลือ
Is something wrong, sir?
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับท่าน
Oh.
ต้องบอกไว้เลยว่า คือตัวเอก ตัวละครทั้งหมด
I see. Very good.
ไม่ว่าจะตัวประกอบหรือตัวตัวร้าย หรือว่าจะเป็นตัวพระเอก หรือว่าจะเป็นเพื่อนพระเอก ทุกคนแม่ง
The men are on standby, sir.
เท่หมด
Your orders. Bring them in.
It's like the whole damn building's made of them.
Yeah.
I don't understand.
นี่ที ฟ้า
What are they doing?
ไม่ชุดเสือ
Who knows?
Wait, you don't think he got caught up in it, do you?
If he did, I hope he's okay.
ตัวที่อยู่ข้างนอกคือตัวอะไรล่ะครับ มันคือพลังแห่งด้านมืดอ่ะ
Who?
เรียกว่าปีศาจหนังไข่
This we don't need.
Time to go.
เราต้องไปแล้วอ่ะ ใช่ ด้วยรถคันนี้แหละ โอ้โห รถโคตรเท่เลย <laughs> แม้แต่รถยังเท่อะ โอ้โห ไปข่าว นี่มันแบทโมบิลของแบทแมนชัดๆเลย อย่าแย้มนะเว้ย มาว่ะเข้าช่วงมันแล้วทีนี้ มันก็มันทุกฉากอะ แตกสองสวยพี่สวย
That guy ain't an order.
มา
Come on, step on it.
อืด
I'm trying, but it won't go any faster.
สปีด
How the hell do we get saddled with this junk?
เฮ้ย มีคนมาด้านหลังเหรอ มันมาละมาละด้านข้างด้านข้างด้านข้าง เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ๋อมามานี่สิจ้ามานี่สิจ้าเออ ยิงยิงเพื่อนพี่หรอ ยิงเพื่อนพี่หรอฮะ อะไรกันครับหืออะไรกันครับ มา ยิงมันยิงมันยิงมัน อุ๊ยไม่โดนเหรอ หรือต้องกดสามเหลี่ยมธรรมดา เออเสียพลังเลย ได้เวลาฮีโร่
Pull over right now!
<laughs> ไม่ใช่แม็ก
We will use lethal force to make you comply!
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งมีสไนด้วย มีสไนหรอบอกเพื่อนมึงอย่าเล็งนานเฮ้ย ได้เวลาเล็งนานเหรอ มาบมาบมาบ เออโอ้ย โดนโดน หลบไม่ทันเมื่อกี้ มามา เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบกัน หลบซ้ายหลบซ้าย อ่ะ เฮ้ยโอ้โหมันมี มันมีดาบไฟช็อตด้วยดาบไฟช็อตด้วย เฮ้ยเล็งเล็งหลบขวาหลบขวาหลบขวา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบไม่ทัน ชิบหาย เอาไงดี ปาดมาเลยไหมเรา อืมอืมหลบหลบ
Don't give up now, you guys.
โอ้ย ได้แล้วจะได้ละ เออเออ หลบหลบหลบ ต้องหลบขวาต้องหลบขวา มันยิงซ้าย รอก่อนนะ โอ้ เฮ้ยหลบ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 สวย รถก็ไม่พังเป็น ภาพเรียบร้อยปะล่ะ สวย
Stubborn bastard!
มันจัดจ้าด
Come on.
ใครก็ได้หิวให้ที แอล สองเบรก
And let that be a lesson.
<laughs> รถคันน้อยๆโคตรแรงเลย ไอ้รถกระบะคันนี้
That chopper's all mine! I'll bring it down real quick!
กำบังไว้ก่อน ยกดาบรอเลย
Watch yourself.
เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่าอย่า
This might be it.
ใต้สะพานละ เออฮิวโอ้ยสุด ยอดมาก
Try catching us now, you bastard!
ขอบคุณที่ฮิวไว้ด้วย
To spoil the celebration.
support ของจริงว่ะ
There's more.
เลือดเต็มละแล้วก็ได้เวลาฮีโร่ใหม่
Let's pick up the pace.
เฮ้ยหลบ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  อุ้ย ไม่โดนไม่โดน
Hang in there, okay?
เออ ไม่นะไม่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  อ่าไม่ไม่ไม่โดนครับไม่โดนครับ
Now's our chance.
มันจะระเบิดมันจะระเบิดจะระเบิดหลบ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  สวย มาใหม่ดิเออ
We're kinda in a hurry.
ซ้าย เอาไงล่ะเอาไงล่ะ ลบ อุ้ย ไอตัวเล็กๆนี่มันกวนตีนเหลือเกินเออ สวย เรียบร้อย โอ้ ตัวอะไรวะน่ะ
Keep it up.
เชี่ยโคตรแรง เด็กแว้นมาเองเอ้ย หลบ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  มาดิครับ มาเว้ย มาบ เฮ้ย ได้เวลาหลบได้เวลาหลบได้เวลาหลบ แหม เสีย เฮ้ย
Keep your guard up!
สวย อุ้ย เวลามันมีมีด
I'm counting on you!
แอล หนึ่ง เอ้ย
Ain't done yet.
อุ้ยเต็มเต็ม ไม่โดนแล้วครับไม่โดนแล้วครับ ไม่โดนครับ
Show me what you can do.
ปื๊บ เออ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  ปีศาจลูกตุ้ม อุ้ย ไปหามันทำไม มันกำลังแซง เชี่ย ตายยากชิบหาย
Give 'em what's coming to 'em.
หลบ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 ดีๆหลบดีๆอุ้ย
Oh,
อ่า อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา จัดการมัน อย่างนี้ได้อย่างนี้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะเออ เบรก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 แป๊บเบรกแป๊บเบรกแป๊บ
Keep your guard.
เดี๋ยววะอยู่ข้างนี่ ซึบาบซึบาบ
Pour on the pain!
โดนนิดเดียวเองอ่ะเมื่อกี้ เสียดาย ปุ๊บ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 โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย
Just go away!
มันยิงเยอะขึ้น อัปเกรดเลเวลนี้ว่ะ ปาบปาบ เออ เออตีมันตีมัน แซงละแซงละ
It's on you.
เอาอีกอะมาอีกอะมาอีกอะมาอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ ได้อยู่โดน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  มา ปื๊บเรียบร้อย ช็อตละช็อตละ <laughs> ช็อตนิดหน่อยเอ้ย มันพุ่งมา
You're still doing okay, right?
มันเราลูก น้องมาด้วย โหยังมัน
Hey, fight's not over yet!
โอ้ไม่โดนอีกอะเสียดายว่ะ เฮ้ย ต้องตายต้องตายต้องตาย
Counting on you!
เออ เพิ่มเลือดให้ทีนะใครก็ได้สายฮิว แซงหน้าละแซงหน้าละ เออเรียบร้อย มันจัดจ้าด
Cloud, you all right?
ฮิว ข้างหน้าระเบิดเชียซีโฟ
Him again!
พี่จะเลิก stream กี่ทุ่มเหรอครับ
Guess we owe you another!
วันนี้ก็เดี๋ยวถึงที่ save ก่อน
Shit, we got incoming!
ใกล้ๆนี่แหละครับปกติก็ stream ตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปนะครับ ก็สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง up เฮ้ย โดนโดนโดน ต้องดูข้างหน้ากัน
Targeting vehicle's wheel.
เฮ้ย ถอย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  โอ้ยโอ้ย ปาบ เฮ้ยมีเซมีเซ เซเหรอวะหือ โอ้โอ้โอ้ถอยก่อนถอยก่อน มันมันมันมีมันมีมันมีผู้ช่วยข้างบน อุ้ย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 ได้อยู่ครับได้อยู่ ปาบ โดนสอง เฮ้ยหลบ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  โอ้โห มันมีเบรกมันมีเบรกรอ มาดิครับก็มาดิครับก็มาก็ มาเออเฮิบเฮิบเฮิบ วิวิ น่ามีไหม ต้องหลบด้วยอ่ะ เฮ้ยหลบสวย โอ้ยไม่โดนเลย เออ ขวาขวาหน่อยขวาหน่อย แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย ยังไงถ้าวันไหนไม่มาผมก็ไม่ได้มาทุกวันนะครับผมถ้าวันไหนไม่มาก็ ไปฝากดูใน YouTube ได้นะครับผมก็จะลง หลังจากไลฟ์เสร็จก็จะตัดลง YouTube ทุกตอนทุกตอนเลยนะครับ ถึงจะเป็นช่องที่เพิ่งเปิดก็เถอะนะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ ถือว่าช่วยๆกัน มาละปีศาจหนังไข่ อันนี้คือมาช่วยเราใช่ไหมเนี่ย
Cloud, you okay?
ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ขอบคุณที่ฮิวให้ด้วยเออ
So now
สวย
they're on our side?
The Whispers intervene, not to defend us, but to preserve the flow of destiny.
ดาบสวยนะเนี่ย หุย เอาวะ อันนี้น่าจะงานงอกอีกแล้ว
Oh no, don't you dare!
หางานมาให้เราทุกทีเลย ชื่อ YouTube พี่ชื่อว่า
Come on, you see the piece of shit we driving here?
อะไรครับ
Just the three hundred pound sack of it.
Hey!
จะแบบ ยิงยาวกว่า ลงทุกวันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม ฝันฝันปะละฝันปะละฝันปะละ เอ้ามีล่วงมีล่วง กำลังล่วงกำลังล่วง เออตีทีละล้อ เสร็จไปหนึ่งล้อ เออ ลบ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  เออ ปาบปาบปาบ เออ เออถอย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  มาด้านซ้ายหน่อย
Let's pick up the pace.
เฮ้ยหลบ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  <laughs> เวลามันยกล้อนี่หลบด้วย
Don't give up.
นี่ติดตันไงติดตันไงติด ตันมาแล้ว
Don't give up now, you guys.
อุ้ยเข้านิดเดียวเอง อ่ะ
You can do it. Got this one.
เออ ต้องตีใหม่ใช่ไหมเนี่ย เออมันพ่นไฟมันพ่นไฟ เดี๋ยวไปติดตามนะครับขอบคุณมากครับผม มาใหม่เริ่มจาก
This should make you stronger.
เฮ้ย ถอยถอยถอย เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต้องตีล้อมันก่อน yes เฮ้ยลงถอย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  เออ โอ้เลเซอร์ถ้าโดนนี่คือแบบโดน damage แบบเต็มๆเลยเนี่ย เอ้ยถอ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 ย มันเอาอีกแล้ว <laughs> แรง เฮ้ย
You're kinda in a hurry.
เอ้ยแตกไปล้อหนึ่งแตกไปล้อหนึ่งอยู่ ล้อที่สองล้อที่สอง
Show me what you can do.
เอ้ยถอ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 ย อย่าตีจนเพลินอย่าตีจนเพลิน ถอยด้วย สวย เหลือล้อหนึ่งเหลือล้อหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่นะ
Give 'em what's coming to 'em.
It's on you, go for it.
เออแตก ป๊าบ
You're kinda in a hurry.
กำลังสตันอยู่ เฮ้ยติดตันติดตันติดตันถอยก่อนติดตันถอย
You can do it.
สวย ติดตันมันพุ่งไปแล้วจะครึ่งหลอดละ อันนี้น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายในถนนบนถนนนะนะ
Let's pick up the pace. I don't want any trouble.
แต่ข้างหน้าน่าจะมีเยอะ หลบด้วยจ้าหลบด้วยจ้า ไฟช็อตไฟช็อต โอ้โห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 
Do it.
อย่าเด้ออย่าเด้อ
Shake it off, okay?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึนหัวหมดแล้วเนี่ย
Damn it!
เฮ้ย กัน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  ป๊าบ สวย ทีเดียวสามล้อ <laughs>
We gotta give it our all.
เรียบร้อย
Don't give up.
เกินครึ่งแล้ว ไปก่อนทีนี้ โอเค ใกล้แตกแล้ว เหลือแค่เราหลบอะ รีใหม่ละรีใหม่ละ
Don't hold back.
There's no rest for the wicked.
โอ้ย โยนไฟอีกอะ
No turning back.
เอ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็ม
Get ready.
หลบนะทุกคนหลบนะ รอมันรอดูมันชาร์จนี่ชาร์จละชาร์จละชาร์จละ หลบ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 ปื๊บ ปื๊บ มาถึงละ มา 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 เอ้ยถอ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 ย ยกล้อ ปึ้ม สั่นสะเทือน
Don't give up now, you guys. Get in there.
ถอยถอย มาด้านนี้แทน
Don't give up now, you guys.
เฮ้ยถอย อย่าตียาวอย่าตียาว <laughs> โอ้
Man,
เชี่ย
calm down already.
โดนด้วยเมื่อกี้ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนเฮ้ยมันสลับอ่ะ สลับเฉยสลับเหรอ เฮ้ย
Finish him off.
มาบ ไปนอนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูใหม่ครับผมได้ ครับ
Okay, y'all, let's
แล้ว เจอกันครับผม อันนี้เสร็จพี่ก็ลง stream ละ สวย
With pleasure.
ติดฉากไหมเนี่ย บายครับ เฮ้ย เซฟิรอส เบรก <laughs> เกือบหัวทิ่ม ทางด่วน ออกตี้ ลาวคนเดียว มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้